คุณเคยถามนักกอล์ฟหรือไม่ว่าพวกเขาหายใจเข้าหรือหายใจออกเมื่อเขาสวิง พวกเขาอาจจะไม่หายใจขณะสวิงก็เป็นได้ เพราะเมื่อนักกอล์ฟตีไม้กอล์ฟลงไปที่ลูกกอล์ฟ พวกเขาจะรู้สึกตึงเครียด ปากจะถูกปิด และหยุดหายใจชั่วขณะ จนเสร็จสิ้นการสวิง หากคุณต้องการทำจังหวะสวิงให้ดีขึ้น คุณควรหายใจ สำหรับกีฬาประเภทอื่นเราพบว่าการหายใจสามารถช่วยเร่งความเร็วของการเคลื่อนไหวได้ เช่น การว่ายน้ำหรือการดำน้ำเป็นต้น เช่นเดียวกับการเล่นกอล์ฟ การควบคุมการหายใจสามารถช่วยให้คุณเร่งความเร็วของวงสวิงของคุณได้ ดังนั้นหากปอดของคุณไม่มีอากาศ จะทำให้ไม้ตกลงอย่างรวดเร็ว ให้หายใจเพื่อคุณจะได้สูดเอาออกซิเจนเข้าไปในปอด หลังจากคุณตีเสร็จ แต่ถ้าหากคุณหายใจตามปกติ แสดงว่าทำถูกวิธีแล้ว ในขณะสวิงมันจะช่วยควบคุมจังหวะการสวิงได้จริงๆ ซึ่งคุณสามารถเห็นได้จากผู้ร่วมเล่นกอล์ฟมีรอยคล้ำเล็กน้อยบริเวณรอบๆเหงือก เพราะความกดดันและตึงเครียด และนั่นคือเขาอาจจะไม่สามารถตีด้วยจังหวะที่ดีได้ ถ้าคุณทดลองฝึกด้วยวิธีนี้ คือเมื่อคุณจะหลดไม้ที่ลูกกอล์ฟให้เปิดปากไว้ และที่สำคัญคือคุณต้องหายใจเข้าและหายใจออกตามปกติ เพื่อที่จะรักษาการเคลื่อนไหวของลูกกอล์ฟ และการตีต้องไม่ยืนในท่านิ่งสนิท เพราะว่าลูกกอล์ฟเคลื่อนไหวเองไม่ได้ จึงจำเป็นต้องอาศัยการเคลื่อนไหวเล็กน้อยจากผู้เล่น ให้คุณหายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกตลอดวงสวิงของคุณ ซึ่งการหายใจออกสิ้นสุดขณะคุณเริ่มดึงไม้กอล์ฟกลับมา แบบนี้จะช่วยส่งความเร็วตลอดวงสวิงได้ดีทีเดียว คุณควรที่จะฝึกวิธีการหายใจให้เป็นกิจวัตร แม้ว่าจะฟังดูเป็นเรื่องแปลก แต่ความรู้สึกจะบอกได้ว่าวงสวิงของคุณจะเป็นเวลาของการหายใจของคุณ จำไว้ว่าตำแหน่งที่คุณต้องการจะเร่งความเร็วให้นั้นก็คือตำแหน่งที่ลูกกอล์ฟอยู่นั่นเอง หากการตีมีการสะดุดเล็กน้อย สามารถที่จะทำลายจังหวะการตีของคุณได้ ดังนั้นคุณควรพยายามที่จะลองฝึกปฏิบัติดู โดยเริ่มจากทีช็อต และทดลองฝึกกับไม้ทุกชนิด แล้วคุณจะรู้สึกทึ่งกับการสวิงที่รู้สึกผ่อนคลาย ไม่ตึงเครียดตลอดวงสวิง และสามารถตีลูกได้แน่นอน และโอกาสจะเป็นของคุณในทุกช็อตครับ เคลื่อนไหวเท้าของคุณเล็กน้อย ผ่อนคลาย กระดกไม้กอล์ฟ 2-3 ครั้ง แล้วหายใจลึกๆ คุณจะพบว่าการสวิงของคุณไม่ทำให้คุณรู้สึกตึงเครียดมากนัก และทำช็อตได้ดีขึ้นด้วย